ว่าไงวัยรุ่นทรงเสี่ย CIVIC FK ของมันต้องมี รถปี 19 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ไปชมนะนี่คือ Honda Civic FK 1.5 Turbo นะตัวใหม่ล่าสุดครับ รถปี 2019 เกียร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้านะแผ่นเพจเดิมนะจ๊ะนะสวยงาม ออกรถ0 บาทผ่อนหมื่นนิดนิดนิดหมื่นนิดนิดราคาขาย สักครู่จำไม่ได้
759,000
759,000 บาท เราไม่ขาย
อ้าว
ไม่ขายแล้วรีวิวทำไมเสม
เออ
<laughs> เหลือ 739,000ตัว 5 ประตูนะ FK นะไฟฟ้าหรือยังไง
เปิดเลย
โอ้ต้องเปิด <laughs>
ออกแห้งเนี่ยเป็นหยังเนาะ
นะหัวน็อตเดิมจ้ะไม่มีถอดนะภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะเบาะหนังสีดำสวยงามนะแอร์เย็นเฉียบเย็นจนขนลุก
อืมเป็นหยังไอ้
ฮะ
เป็นหยัง
มันหนาวดิแอร์มันเย็นแห้ง
อ๋อ
ปุ่ม push start เบาะปรับไฟฟ้า เลขไมล์เท่าไหร่ 160,000 กิโลเมตรนะสวยกริบ เครื่องเดิมๆ 1.5 เทอร์โบ ร่องแก้มเดิมนะฝากระโปรงมีรอยถอดเล็กน้อยอาจจะมีเคลมสีแต่รถไม่มีเฉียวมีชนนะ เพราะว่าเม็ดอาร์คฝากระโปรงมันเดิมหมดนะแค่นั้น อ้าว 759,000 บาท เราไม่ขายเราจะขาย 739,000 ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ออกรถ0 บาท ส่งฟรีทั่วไทย ไอเสมรถซิ่ง จัดให้นะสนใจทักเข้ามาเด้อรับรถ0 บาท ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน กดไลค์กดแชร์ไปวัยรุ่นจ๋าเจ้า